ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ นายชยัน สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ในพื้นที่อำเภอตาคลี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและบริษัทภาคเอกชน โดยการประชุมมีแผนพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ 5 ปี โดยกำหนดเป้าหมายการพัฒนาว่า นครสวรรค์เมืองอัจฉริยะ ฐานการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ต่อยอดสู่อุตสาหกรรมฐานชีวภาพ ศูนย์กลางการค้าการลงทุน ระบบโลจิสติกส์ และบริการทางสุขภาพบนฐานการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประกอบไปด้วย 7 ประเด็นการพัฒนา และนอกจากนี้มีเป้าหมายพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ 20 ปี คือนครสวรรค์เมืองแห่ง BCG อย่างยั่งยืน เศรษฐกิจมั่งคั่ง สังคมมั่นคง สิ่งแวดล้อมยั่งยืน และต่อมานายปัญญา ปพุสโร ประธานกรรมการบริหารบริษัทก้าวเจริญเทรนทรานสปอร์ต จำกัด ได้นำเสนอแนวทางการพัฒนาระบบโลจิสติกส์และจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าทางบกสู่ทางราง ในพื้นที่อำเภอตาคลี โดยกล่าวว่าบริษัทขนส่งทางรางภายในประเทศ ขนส่งหลายรูปแบบด้วยการเชื่อมต่อขนส่งทางรถ และขนส่งทางราง ผ่านลานกองตู้สินค้า โดยพื้นที่ลานกองสินค้าจะติดกับสถานีรถไฟสำคัญ เพื่อสนับสนุนการเชื่อมต่อ ทั้งขนส่งทางรางและทางรถ คือลานตู้ที่ให้บริการ เก็บรักษา ซ่อมบำรุง จ่ายตู้สินค้าต่อไปอีกด้วย